สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip ทุกท่าน วันนี้แอดมินมีข่าวดารามาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เลขน้องกระดิ่งอ๋อมสกาวใจเข้าเต็มๆงวดวันที่ 16 สิงหาคม 67 ค่ะ ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม โดยรางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 095867 เลขหน้า 3 ตัว 334212 เลขท้าย 3 ตัว 697 และ 728 ค่ะ ส่วนรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 28 และเมื่อสิ้นสุดการประกาศผลรางวัลปรากฏว่า เลขน้องกระดิ่งของคุณอ๋อมสกาวใจ ที่ให้ไว้ตรงกับเลขท้าย 2 ตัว 28 นั่นเองค่ะ โดยเลขน้องกระดิ่งมีเลข 128 ยังไงก็ยินดีกับคนที่ถูกด้วยนะคะ